ทุเรียนนี่ก็ปลูกในดงหินเลยนะครับสังเกตเบิ่งนะครับพุ่นมีแต่หินก้อนใหญ่ๆนะครับ ก็สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องเมื่อสุผู้สุคนนะครับมื้อนี้นะครับช่องนิตอินชาแนลนะครับ สิพามาเฮ็ดอีหยัง ตามผมมาครับ นะครับพ่อแม่พี่น้อง มาติดตามไปนำกันเขาสิมางเฮ็ดหยังนี่ กับมือแม่โคคนนี้แหละครับ เป็นคนเราเลี้ยงไว้ <laughs> มันเลี้ยงไว้แล้วมันก็มาม่างออกวันนี้ <laughs> นะครับมือแม่โคก็ไปหากินอยู่โคราชพุ่นนะครับ ก็ลักกลับมาเฮ็ดบ้านเจ้าของเนาะ ว่าเป็นสิลืมบ้านเกิด เขาจะพามายกก้อนหินเล่นเนาะครับ
Oh no!
บ่มีเวียกนะครับซุ่มนี่ บ่มีเวียกเลยพากันยกขี้หินเล่นบาด เออ เออนั่นแหละว่างให้มัน ให้มันปลูกดอกบงดอกไม้ได้ ให้มันเป็นคือภูเขาเป็นผา นี่นะครับ ต้องมีศิลปะด้วยครับ ต้องมีฝีมือพร้อม ผมลองยกเบิ่งแหละครับมันยกบ่ได้ <laughs> ก็เลยต้องอาศัยแมคโครนะครับ อ๋อ เดี๋ยวเขาสิสร้างสรรค์ผลงานให้นะครับ นี่นะครับพ่อแม่พี่น้อง พอดีเฮ็ด อาสมไว้ดีนะครับ เอาไว้เฮ็ดเป็นหม่องรับรองนะครับ ผู้ใดมาจะได้มีหม่องพักนะครับ นี่นะครับสร้างมาแล้วนี่สร้างแปลง นี่ เห็นบ่คนนี่ล่ะเฮ็ดก่อสร้างอยู่นี่ เฮ็ดก็บ่ได้เงินดอกครับ
เออใส่เพราะเออซื้อเรากินก็แล้ว
ซื้อเหล้าเมื่อจ้อย
ได้เป็ดไปย้ำมือแรงเมากันก็แล้วลืมหมดค่าแรง
เออเลี้ยงเรามันแล้วก็แล้วนะครับพ่อแม่พี่น้อง ที่แรกก็สิใส่จอบล่ะครับขุด แต่ว่ามันบ่ไหวนะครับ <laughs> มันคาดจะเมาอยู่ ขุดบ่ได้นะครับ เลยต้องใส่ตัวช่วยนะครับ นี่นะครับ ต้องฝีมือนะครับคนอื่นผมก็บ่ให้ขับเด้ครับนี่ บ่ให้มาเฮ็ดให้นะครับ เออต้องสั่งจากโคราชผู้ใดนี่ รับจ้างทั่วประเทศนะครับนี่ ติดต่อเพิ่นได้นะครับ ค่าแรงก็บ่เอาหยังหลายดอกเราเป๊กเดียว <laughs> บ่หำ เราเป๊กเดียวเนาะมื้อนี้ก็ได้ <laughs> เอาเหล่าม่อมๆมันก็มันก็ลืมค่าตัวมันแล้วนะครับพ่อแม่พี่น้อง ลืมค่าแรงนะครับ ห้องน้ำก็ทาจนว่า ถึงตัวแล้วตัวเอกบ่ ถึงแม่โคตัวบ่ <laughs> พูด หากไม่ แม่โคดึงยังดึงเว้ย
หากยังไง ว่าหากประคุงบ่
ต้นคอย
โอ้ถ้าต้นไฟมัน
ดินลูกล่างอย่างงามเลยครับ
ใครใครต้องการลูกรังติดต่อได้เด้อ
สร้างว่า <laughs> สร้างกันอยู่ให้ขายลูกล่างบาทนี้ <laughs>
สิบ่ปลูกทุเรียนสิตาก็เห็นลูกรังขาย
โอ้
เพราะว่าลูกรังงามเลย
เออนะครับ มันจังบ่ต้องใส่บ่ต้องหดน้ำใส่ปุ๋ยมัน
บ่ต้องห่วงขายเราก็ตักลูกรังแล้ว
นี่นะครับ อันเขาขุดต้นไม้ถ้าเฮาถ้าเฮาก็สิปรับเขานะครับสองสามหมื่น จังบ่ต้องจ่ายค่าอันแมคโครเขานะครับ <laughs> มันขุดต้นไม้ถ้าเฮาเสียหายนะครับพ่อแม่พี่น้อง <laughs> นี่นะครับ เข้ามาจัดหินนะครับ เพราะว่า อยู่สวนถ้าเฮานี่สิเต็มไปด้วยหินนะครับพ่อแม่พี่น้องนี่ ทุเรียนนี่ก็ปลูกในดงหินเลยนะครับสังเกตเบิ่งนะครับพุ่นมีแต่หินก้อนใหญ่ๆนะครับ หินภูเขาไฟนะครับพ่อแม่พี่น้อง นะครับเต็มไปด้วยหินนะครับนี่ หินทั้งนั้นนะครับ หม่องนี่บ่แม่นเฮ็ดง่ายๆนะครับ โอ้ ต้องใส่แมคโครนะครับ โอ้ ได้ยินเสียงแล้วเว้ย นี่พ่อแม่พี่น้องมาเด้อกินข้าวนำกัน เฮ็ดงานให้เลย เลี้ยงนิดหน่อยนะครับสิไล่หนีเลยก็บ่คือ <laughs> บ่หำ